พระเอกจีน ผู้ทรงอิทธิพล ล่าสุดแบรนด์ระดับโลก คว้าตัวแล้ว เซียวจ้านนักแสดงชาวจีนชื่อดัง และนักร้องสมาชิกวง เอ็กซ์ ไนน์ ที่โด่งดังจากซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมาร ในปี สองพันสิบเก้า ส่งผลให้เจ้าตัวกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ในชั่วพริบตา และคว้าพรีเซนเตอร์ของสินค้าแบรนด์ชั้นนำหลายแบรนด์มาครอบครอง โดย Marketing Platform ผู้ให้บริการด้านสื่อของจีนได้ทำการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์และสัมภาษณ์แบรนด์ต่างๆ จนได้ข้อสรุปมาว่ากำลังซื้อของแฟนคลับเซียวจ้านนั้นแข็งแกร่งสุดๆ ชนิดที่ทำให้แบรนด์คืนทุนภายใน ห้า ชั่วโมง และมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าภายในแค่หนึ่งวัน แบรนด์ที่หนึ่ง L'Oreal เริ่มกันที่ยักษ์ใหญ่ด้านความงามจากฝรั่งเศส ซึ่งเป็นหนึ่งในข้อตกลงอันหอมหวานที่เซียวจ้านได้รับในปีนี้ว่าได้โดยทาง L'Oreal ประกาศแต่งตั้งเซียวจ้านเป็น Global Brand Ambassador ในเดือนพฤษภาที่ผ่านมา สอง Yves Saint Laurent Beauty แบรนด์ชั้นนำด้านความงามสัญลักษณ์ฝรั่งเศส มีเซียวจ้านมีฐานะเป็นถึง Skincare Ambassador for Asia และได้ถ่ายโฆษณาโปรโมทผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้กับแบรนด์อยู่หลายชิ้น สาม N A S Cosmetics ถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ประกาศร่วมงานกับเซียวจ้านในฐานะ Brand Spokesperson ในปีที่แล้ว ซึ่งทันทีที่ประกาศออกไป แฟนๆต่างแห่กันไปซื้อสินค้าทำเอายอดขายเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเจ็ด เท่า สร้างรายได้กว่า แปดสิบ ล้านหยวนหรือประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมหนึ่งปีต่อมา น้าถึงประกาศให้เซียวจ้านนั้นเป็น Global Brand Spokesperson คนแรกและคนเดียวของทางแบรนด์อย่างเป็นทางการ สี่ Gucci ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เซียวจ้านได้รับเลือกให้เป็น Global Brand Ambassador ของ Gucci ร่วมกับคริสลี หนีหนี และลู่หาน ซึ่งในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเซียวจ้านยังบินลัดฟ้า บุกกรุงมิลานแฟชั่นวีคที่ประเทศอิตาลีทำเอาแฟชั่นวีคลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียว ห้า Ralph Lauren Fragrance ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด น้ำหอม Ralph Lauren ก็ได้ต้อนรับเซียวจ้านในฐานะ Brand Spokesperson คนใหม่ โดยหลังจากเปิดตัวเซียวจ้านไป น้ำหอม Ralph Club กว่า สี่หมื่น ขวดก็ถูกขายหมดภายในเวลา หก ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้แฟนๆของเซียวจ้านในหลายประเทศ โดยเฉพาะในแถบเอเชียยังพากันไปเหมาน้ำหอมจนหมดเกลี้ยงอีกด้วย หก Zenith แม้แต่แบรนด์นาฬิกาหรูคุณภาพสูงจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อย่าง Zenith ก็ยังเลือกเซียวจ้านเป็น brand ambassador โดยจูเลียน ทอนารี ซี อี โอ ของแบรนด์บอกว่า The New York Times สื่อของสหรัฐ ว่าเมื่อเราประกาศแต่งตั้งเขา มียอดเข้าชมกว่า สามร้อยสี่สิบสอง ล้านครั้งบนเว่ยปัว จากนั้นภายในไม่กี่ชั่วโมง คลิปวิดีโอของเราก็มียอดเข้าชมมากกว่า เก้า ล้านครั้ง และภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราสามารถขายนาฬิกาได้มากกว่ายอดขายตลอดทั้งเดือน เจ็ด ทอสในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบรนด์แฟชั่นเครื่องหนังสุดหรูจากอิตาลีอย่างทอสได้แต่งตั้งเซียวจ้านให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์แน่นอนว่าแค่มีชื่อของเซียวจ้าน ผลตอบรับต่อแบรนด์และยอดขายสินค้าของทอสนั้น ดีเกินคาด แม้สินค้าแต่ละตัวของทอสราคาจะไม่ใช่เล่นๆ แต่พลังแห่งความรักของเหล่าแฟนคลับก็ทำให้สินค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แบรนด์ที่ แปด เอส เอ ไอ ซี Audi สุดท้ายกับ เอส เอ ไอ ซี Audi บริษัทร่วมทุนระหว่างยักษ์ใหญ่แดนมังกร เอส เอ ไอ ซี Motor กับรถแบรนด์หรูจากเยอรมนี Audi ในการพัฒนาและผลิตรถที่ตอบโจทย์ตลาดจีน ตลาดรถยนต์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งทางแบรนด์ก็ไม่พลาด ที่จะดึงตัวเซียวจ้านให้มาเป็นแบรนด์ Spokesperson ซึ่งการประกาศของแบรนด์พร้อมคลิปวิดีโอโปรโมทและภาพถ่ายของเซียวจ้านขณะขับรถยนต์ Audi เอ เจ็ด แอล หรือรถรุ่นแรกจาก เอส เอ ไอ ซี Audi ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับกระเป๋าหนักต่างแห่ไปจองรถกันตรึม ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจแล้วว่าทำไมหนุ่มคนนี้ถึงเป็นที่ต้องการตัวของบรรดาแบรนด์ทั้งหลาย และไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็ต้องเห็นโฆษณาของเซียวจ้านผ่านตาอย่างแน่นอนค่ะ เพราะนอกจากความหล่อและความสามารถแล้ว ชื่อของเซียวจ้านก็การันตีความปังสุดๆไปเลย